ตัวตนของคุณนะ คุณเป็นคนใจดีอ่ะ เพราะเป็นพลังงานของราชาถ้วยเนาะ เป็นคนที่ให้ให้ให้ ให้จนเฉือนเนื้อตัวเองให้ก็ยอมนะคะ ดังนั้น จึง ถูกคนที่เขาไม่ได้ซาบซึ้งในพลังการใจดี พลังการให้ของคุณ เขาจึงเบียดเบียนทำให้คุณ ให้ไปจนหมดเนื้อหมดตัวจนแบบ set zero จนชีวิตเป็นติดลบเลยนะเนี่ย และในช่วงเวลานี้ก็ยังมีความยากลำบากในการที่จะหมุนเงิน ให้มัน cover ในแต่ละเดือนเนี่ย ยังเป็นไปอย่างยากลำบากอยู่เลยนั่นเองนะคะ และด้วยมันมีไพ่เดทขึ้นมาแบบนี้ด้วยเนาะ มันจะเป็นอะไรที่บางทีเป็นพลังงานลบๆ พลังงานมืดดำที่มันคอยติดตาม มันคอยบล็อกชีวิตคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำธุรกิจการงานอะไรก็ตาม มันจะตะกุกตะกัก มันไม่ มันไม่โปร่งโล่ง มันจะมีแต่ความติดขัดนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูอีก ฝั่งหนึ่งสิว่า คนที่เขาส่งอะไรมาแบบนี้ เป็นใครอะไรยังไงนะคะ เอฟ ซี ที่เหมือนจะปรารถนาดีเขาคือใครนะคะ ขอดูหน่อย อ่า นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนนะคะ ที่มีกันสามคน และก็ ในช่วงเวลานี้นะคะ เขาก็ประสบกับปัญหา การหมุนเงินเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาทำสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆมาที่คุณน่ะ จริงๆด้วยนะเนี่ย เพราะมันเป็นไพ่ เอ่อ The High Priestess เนี่ย เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์กับไพ่เดทเนาะ เนี่ยมันขึ้นตรงกันเนี่ย แสดงว่าเขามาส่องมามองคุณอยู่ ถ้ายิ่งคุณอยู่ใน เอ่อ ทำอะไรอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย เขาจะรู้ว่าคุณไปทำอะไรตรงไหน คุณมาไลฟ์สด คุณมาอะไรก็ตามนะคะ เขาจะส่งพลังงานมืดดำ พลังงาน Black Magic พลังงานอุดกั้นอุดตันต่างๆ เหมือนมาบล็อกไว้อะ เพื่อไม่ให้คุณสามารถที่จะทำอะไรได้อย่าง คล่องตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงเวลานี้ไปไหนก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่ามีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัวไว้ก็จะดีนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่กบจะขออีกหนึ่งใบนะสำหรับคุณนะคะ อ่า เป็นไพ่ราชาเหรียญนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีนะคะ มีพลังงานของคนที่ เขาจะเข้ามา support เกื้อหนุนเกื้อกูลนะคะ เพราะว่าเขาเป็น